เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic นะครับรถเก๋งโซลอเลย Civic 4 ประตู กับราคามอเตอร์ไซค์ครับ 39,000 บาทเท่านั้นเอง สวยๆถูกๆถ้าชอบก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีนะครับ สนใจยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ดูวันนี้กันต่อครับรอบๆคันสีสันอาจจะมีริ้วรอยบ้างโดยรวมแล้วยังสวย แม็กรอๆครับพร้อมกับยางดอกหนาๆ 39,000 บาทพิกัดดูรถอยู่เมืองระยอง ท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันก่อนติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ห้องโดยสารสวยสะอาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเรียบๆ clean ๆครับสะอาด เบาะไม่ขาดนะครับแผง control สมบูรณ์ไม่แตกหักไม่ชำรุด ไม่ขาดทั้งเบาะหน้าเบาะหลังนะครับ 39,000 บาทครับราคามอเตอร์ไซค์ที่ใช้งานกันคุ้มๆ body ตามนี้เลยไม่มีชนหนัก สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ